นักท่องเที่ยวพบศพหัวขาดลอยอยู่ในทะเลค่ะ จากกรณีเมื่อช่วงสายของวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากเรือประมงในพื้นที่ว่าพบศพเป็นชายหนึ่งราย ลอยน้ำอยู่ในทะเล พิกัดทิศตะวันออกบริเวณปากคลองบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ห่างจากฝั่งประมาณ ห้า ไมล์ทะเล จึงประสานเรือสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ สาม จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสรรเพชร นำเรือลงตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณสะพานหินอำเภอชะอำ ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังลงเรือออกไปตรวจสอบพิกัดที่พบศพ แต่เครื่องยนต์ของเรือเกิดขัดข้องไม่สามารถนำเรือออกไปได้ โดยใช้เวลาแก้ไขนานกว่า สอง ชั่วโมง แต่ไม่สามารถแก้ไขได้จึงต้องยุติการค้นหา ต่อมาเมื่อเช้าวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกชาติเดชนันท์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี รับแจ้งเหตุพบศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำมาติดที่ชายทะเล หมู่ สอง ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี จึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณสวนภูมิทัศน์ริมชายหาดด้านทิศใต้ พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายลอยมาติดที่โขดหิน ในสภาพสวมเสื้อยืดแขนยาวสีขาว กางเกงผ้าขายาวสีดำ สภาพศพไม่มีศีรษะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก นางสาวอาริสายิ่งถาวรอายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดนครราชสีมาเล่าว่า ตนเองและครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญ และเข้าพักที่รีสอร์ท ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ ห้า เมตร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้ตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ที่ริมชายหาดหน้ารีสอร์ท และได้พบเห็นศพลอยอยู่ในน้ำใกล้ชายฝั่ง จึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร ซึ่งจะได้ส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป